น้องอยู่นี่ หัวใจน้องเต้นตุ๊บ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 นะ กระดูกสันหลังอยู่นี่นะคะ นี่ กำลังนอนงออยู่เลยนะ ปกติช่วงนี้นะ ก็ควรจะตัวยาวประมาณสัก10เซนนะคะ หมูอ้วนน้อยได้ 10.9 จริงๆยาวกว่านี้เด้ จริงๆเขาจะยืดตัวอันนี้นอนโค้งๆนิดนึงนะ ตอนนี้เฮอได้ 10.9 เซน ตัวโตดีไหนแอบดูดิ จะเห็นเพศกับเขาไหม ทำไมนอนคว่ำมาแท้ น้อง เงยไหม <laughs> เดี๋ยวลองดู ตรงนี้มันเป็นเพศอะ แต่ว่าบางนิดเลยเห็นไหม คือตอนนี้เท่าที่หมอแอบดูนะ ยังไม่เห็นจู่นะ มีแนวโน้มว่าจะคล้ายๆผู้หญิง พ่อไปไว้หนวดไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวประมาณรอบหน้า confirm ให้ แต่ต้องบอกให้ลูกนะเงยมาหน่อยเด้อ ท่านี้มันจะมองไม่ค่อยชัดไง นอนคว่ำ เนี่ยเดี๋ยวเธอก็เริ่มขยับตัว อันนี้หัวใจ นี่หัวใจเต้นดีค่ะ ชืบ149 ปกตินะคะ ชืบนะ เท่าที่แอบดูเหมือนผู้หญิงอะแม่ เป็นแบบเส้นๆแคมๆนะคะ ฝันไหม ฝันไหม <laughs> ฝันกันบ้างไหม
ฝันว่าจะได้ทอง
เนาะ อันนี้มือ นี่ข้อศอก อันนี้กำปั้นค่ะ นี่นะหนูคว่ำตลอดการถ่ายทำเลยนะลูกเนาะ <laughs> อันนี้มือเห็นกัน คือมีมือนะเห็นสองข้างครบแล้วแหละ ขาก็สองข้าง ไหนดูดิ ดูดิ คือขาอยู่นี่นะ กลางขาแล้วเด้นี่ นี่เห็นไหม ก้นเนี่ยขาที่หนึ่งขาที่สองเนี่ย เป็นแบน โอกาสผู้หญิงสูงมากเลย คุณหมอให้มัน 95% เลยนะ เหมือนผู้หญิงมากเลย นี่แหละ ฝันแม่นนะเนี่ย ถูกเลขไหมแม่
ยังไม่ถึงอาจจะใกล้เคียง
ซื้อบอ ซื้ออยู่เป็นบอ
ซื้อ
บางคนนะถูกทุกงวด อะไรจะแม่นขนาดนั้น อาจจะซื้อเยอะก็ได้นะถูกทุกงวด <laughs> โอเค หัวใจก็ปกตินะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะดูอวัยวะ